สวัสดีครับ นี่คือ Infinity nikki นะครับ เราจะมาทำ quest อ่าที่ได้ผ้าปิดตานะครับ ชื่อ quest คือ Fabrizio ก่อนอื่นเราปรับเวลาเป็นกลางคืนก่อนนะครับผม เพื่อให้ เอ็น พี ซี เกิดขึ้นนะครับผม จากนั้นให้เราไปที่คุยกับ เอ็น พี ซี เลยแล้วกันนะ หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วนะครับผม ให้เราไปที่เมือง Forward List นะครับผม เพื่อไปซื้อเสื้อ สาม ชิ้นนั่นเอง ซึ่งซื้อตามเลยนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง หลังจากที่วาร์ปมานะครับ เดินมาเรื่อยๆ ไปที่ร้านขายเสื้อผ้านะครับผม สิ่งที่เราซื้อนะครับคือกางเกงนะครับ คืนนอนไม่หลับนะฮะ แล้วก็จะมีรองเท้านะครับ ซื้อเลยนะครับผม สองชิ้น โอเค แล้วก็วาร์ปไปที่ลุงเหมือนเดิมนะ กลับไปที่คุย แล้ว quest จะผ่านนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นให้เราแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม แต่งตามนี้เลยนะ จะได้สวยๆเท่ากันนะครับผม ไป ส่ง quest กันเลย คุยกับลุงเลยนะครับ และแล้วเราก็ได้ผ้าปิดตานั่นเองนะ สุดท้ายแล้วก็เอามาใส่ได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บาย